ครบละ ใหญ่ขนาดทุกคนเอ้ย ทำ ทำนี้ว่าใจละ ปลากันทุกคน มาน้อยเพิ่นเอาแต่หนูหนูตกง่ายนึงหนูนะ อืม ครับทักทายสบายดีเบิดทุกคนทุกคน อ่ะมันนี้กลับเป็นโอกาสโอกาสหนึ่งทุกคนเลย เราได้ออกหาอยู่หากินกลางคืนนะหาการหนู เพราะว่าช่วงนี้นะหนูก็แซ่บเลยหนูท้องขาวก็แซ่บ มันมันมันแบบ มันมันบ่หลายนะมันลดลงแต่ มันหนูพุกก็ลดลงแต่หนูท้องขาวนี่ มันมันแห้งนะแซ่บจริงกะ นี่กะสิออกไปหาการกับน้อยสองคน ไหนไปติดตามมึงทุกคนเลยเป็นจังใด รอท่ามาน้อยตอนนี้คอยยางก่อนเล่านะ ไปสองไอ้น้องเอามาไปนำ เพราะว่ามีความหวังก็คือมาแล้ว ติดตามมันกัน เพราะว่าตอนกลางวันนะฝนมันตกทุกคนเลย ฝนตกก็ โอ้หลายชั่วโมงนี่แต่มันตกบ่แห้งนะ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสเราเอาไปการ ยางทามาน้อยแล้วก็กั้นเขตไปทาง ให้มาน้อยขี่รถมาตำหลังนะเอารถทิมมาให้เพิ่น ก็จะยางทานะ มาน้อยก็น่าจะมาละฟังเสียงรถทุกคนเลย เอาไปติดตามมันนำกันนะว่าเป็นยังไงกัน ก็มาฮอตไฮละทุกคนเลย มาก็มากับสองโต สองคนนะ มาสองโตแล้วก็คนกับสองคนมาน้อยแล้วก็คอย มาน้อยเพิ่นมามาสองโตแล้วนี่ โอ้ยางก่อนละ โอ้เป็นยังไงมาเนี่ย ไปป้ากับบ่มานบ่มาไปกับบ่มานบ่เป็นยังไงติดตามมันนำกันก็ได้ มื้อนี้เขาท้องเพิ่นขึ้นป่ามื้อนี้ไม่ได้ขึ้นป่านะเพิ่น เพราะว่าเมื่อคืนนี่โอ้เจ็บท้องแห้งทุกคนเลยเกือบบ่รอด เจ็บท้องชักยาจังดีนะตีสามคืนนี่ โอ้ถ้าบ่ได้ชักยานี่ บ่รอดแน่นอน บ่เคยเป็นนี่ก็ว่าใจกะ เข็ดเหลืองนี่ทุกคน ทุกไงนี่แม่ไข่ ท่านฮอดบอนการหนูทุกคนการเครียดไปก่อน กำลังหยางไปอยู่ ฝนตกแล้วบ้านนี้ ตัวนี้ก็ทุกคน ปีกินกับส้มตำแซ่บนะนี่ ไปเลย โอ้ฮอดบอนการหนูละ ชิเลาะการหนูก่อนมานี่ เพราะว่าการหนูนี่ความหวังกับพระไว้กับมานะ ใส่มาลาย ฝนตกบาดนี่ทุกคนเอ้ย ฝนลงเม็ดละ เป็นจังใดได้บาทนี่เป็นตะมานอยู่บ่เด้ ฮอดละทุกคนเอ้ยมันการมัน รอแต่ฟังมาเฮา ฝนตก ออกมาดิ โอ้มาจากมันแล่นเลยผม กินปะนะกินมาโอ้ ปอโต เป็นไป ขาว ปอโตหนูกินมาทุกคน ฝนตกออกมาได้เลย อ๋อโต จะอยู่พายานี่นะทุกคน เพราะว่ามันกินขนาดนี้มันน่าจะอยู่แถวนี้ เปิดแล้วทุกคนไหนพอแล้ว นี่ป่ะ มาไล่กูมาไล่พุ่นละ เห่าอยู่หูทุกคนเอ้ย มันหูเลยนี่ หูละ เข้าหูมาได้ทุกคนเลย หาตัวไม่ น้อยก็เหมาหูคอยจะมารับอยู่ฟังนี่ ตัวใหญ่มาเนาะมันกินใหญ่แห้ง มาเอาแล้วทุกคน มันเก่าก่อนน้ำไม้นี่ เชื่อหน่อยเฮาเชื่อ เฮาเชื่อ หูคือเก่า เลย โคตรเฮาหูคือเก่าอ่ะนี่ เก็บไปที่มาหูนี่แล้วกัน ไปไปเลยเฮาหูคือเก่าคนนี้ มันไปบ่ได้มาน้อย ทกแห้งเอามาน้อยมาฝึกนะทุกคน คน เฮ้ยเฮ้ย ตัวน้อยพด มาเห่าเห่าหูเลยทุกคน น้อยมาไหลเห่าหูเลย โอ้เห่าหูไวอยู่ในช่วงนี้ หนูมันหนูตัวใหญ่เลยนี่นะ หนูใหญ่ที่รักเห่าหู เอ้า ครบละ นี่เมื่อกี้นี่ นี่นี่ ใหญ่ขนาดทุกคนเลย ทำ ทำนี้ว่าใจละ ถึงกว่า โอ้สุดยอดสุดยอด ตัวแรกแห้งมาน ไปลุ้นอีกทุกคนเลย มาแล้วมันนี้นะ จะไปลุ้นอีกเพราะว่า เราได้มาพานมานำ หนูตัวนี้มัน ถามเธอละ วนไปวนมาอยู่ ตอนนี้ฝนแห้งขนาดทุกคนเลย ฟังเสียงมานะอุกอุกมา มิดมันหากเริ่มหอนแล้วนะ เดี๋ยวห้าสิบผมมาเทงเขาก่อนมานี่ มารอด เดี๋ยวสิเปียกก่อนนะ ฝนมาแล้วทุกคนเลย ตกกะ มิดมิดที่ผมนะมิดใหญ่ผม เดี๋ยวจักหน่อยเราคอยไปการต่อนะ มาแห้งมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ห้างมิดแน่ละทุกคนเลยเฮาก็สิได้พากันไปก่อนบัดนี้เพราะว่าบ่ฮู้ว่ามันสิมาอีบ่นะเฮาสิพากันอ้อหาอยู่หากินนี่ฝนบ่ยาทุกคนเอ้ยสิหาการบ่ฮู้ว่ามาก็สิพอบ่นะฝนบ่หยุดนี่ใส่กินก็จักสิเป็นจังไดละหยุดแล้วทุกคนเลยลุ้นว่าเฮาสิพอจังบ่นะนกก็ฮ้องดึกแล้วเบิ่งว่าลีฝนแล้วทุกคนเอ้ยเฮาสิเดินทางมื้อก่อนบัดนี้เพราะว่าจะนอนแห้งแล้วนี่ก็พบกันกับมื้ออื่นเช้าทุกคนเอ้ยแต่ก็สิสรุปให้ทุกคนเบิ่งก่อนนะว่าเฮาได้หยังแน่มื้อนี้เฮาได้กันทุกคนเอ้ยปลาคอกันนะปลาคอสามหนูตัวหนึงเพราะว่าฝนตกปลาบีนเฮาก็เลยได้นะเฮาก็สิแบ่งปันกันแล้วก็เมื่อบ้านบัดนี้ทักทายสบายดีตอนเช้าทุกคนตื่นมากับฝนก็ตกแห้งกระหน่ำลงมาแต่เมื่อคืนนี่นะเมื่อแต่มาฮอดน้อยเดียวฝนนี่ก็ตกลงมานี่บ่หยุดเลยนี่เบิกผักกะปลูกไว้กินแคมบ้านนี่แหละแตงนี่นะอ่าตัวฝนนี่บ่ย่าเลยเบิ่งคอกไก่วัดดังไฟทุกคนโอ้มืดขนาดเพิ่นโคเฮ็ดบ่ทันโอ้ฝนตกแห้งเลยนะโอ้ยโอ้ย
ไฟหากระลุกไฟหากระลุก
นึ่งข้าวเลยทุกคนเลย
เต่ามันเละไฟมันติดยากคนตกแห้ง
ปลากันทุกคนมาน้อยเพิ่นเอาแต่หนูหนูตกง่ายนึงหนูนะเดี๋ยวก็จะเอาปลาเมื่อให้แม่ก่อนตัวนึงส่วนตัวนึงก็ก็สิแกงตัวนึงก็เฮ็ดส้มปลาเนี่ยเอาเมื่อให้แม่อยู่บ้านพุโอ้ฝนหมอจ้อเลยน้ำฝนนะส้มมาทุกเลยส้มส้มกาดสวยงาม ฝนก็บ่ย่าเลยฝนนี่ก็ ตกแห้งนี่น่าจะขึ้นหลายเลยป่าทุกคนเลย ตกแห้งแล้วก็ตกเพิ่งบ้อง ที่เอาเวลาเลยเป็นสิบกัน ไปแล้ว ได้เลย ไปเก็บผักทุกคนมาดิ ไปเก็บผักมาใส่มานี่ เพราะว่าผักเขาปลูก ข้างๆบ้านนี่นะ เอ สวนนะสวนข้างบ้าน ปลูกไว้กิน โอ้แตงอะสตอมมันปลูก จิ้มๆอยู่ มาอื้อ อืมผักเฮา บ่ทันใหญ่ ปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่แต่ฝุ่น เอาหลายๆมันจังหอมทุกคนเลย นะ มันกำลังสิใหญ่ อืมแต่งงำเลย โอ้ ต้นหอมมากอะ อืมแตงโมล่ามไม่ใช่เลย ปลูกหลายอย่างนะ มักถั่วกันนะ มันท่านเป็นอยู่ ป่ามันนะ แตงกิ่งก็มี มะละกอกันนะมันทันใหญ่นะนี่ ปลูกไว้กินเอง ผักกระบงาม อันนี้ อืมแต่กิ่งเริ่มเป็นดอกแล้วได้นะ อ๋อ มักถั่วเต้ว่าท่านเป็นอยู่ แตงกวากับปลูกลาแห้ง นี่ก็ ต้นหอมอีกนี่ก็ พักเดี๋ยวเดี๋ยวก็ใช้ตำลังทุกคนเลย หดละทุกคนเลย เป็นเห็ดชมอยู่ทุกคนเลย จักเป็นอะไรเดาะจางหรือเค็มเดาะ
ว่าสูตรนี้เราต้องเราต้องตำแบบนี้ แต่นอกสูตรแต่ละ
นี่
สูตรของข้อยข้อยจะใช้ตำเอาเนาะ บางคนก็อาจจะเอามือคั้นเนาะแต่ว่าข้อยมีมีอั่นถุงมือหั้นนะข้อยก็เลยตำใส่ครกเลย ตำตำเพื่อมันเข้าเนื้อเข้าหนังหั้นแหละเข้ากันแล้วก็เราก็จะมาใส่เกลือใส่แป้งนัวแล้วก็ใส่ข้าวแล้วก็เราก็ชิมเบิ่งเนาะว่ามันพอดีบ่ถ้ามันพอดีเราก็ห่อได้เลยหั้นนะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เราก็ตำไปเรื่อยๆไปแหละจนมันได้ แต่สูตรของคนอื่นเขาก็บ่รู้จักเนาะเขาจะเฮ็ดแบบใดหั้นนะแต่ว่าสูตรของข้อยเนาะข้อยสิตำใส่ครกเลยหั้นนะ
น่าจะสุกแล้วเดี๋ยวเราสิใส่ผักก่อนบัดนี้เบิ่งก่อนอืมโอ้หอมหอมใส่ผักแล้วก็
ใส่เกลือ
อ่าสีขาวขนาดนั้น
มันสิแซ่บขนาดอ้อหอมอยู่เนาะ
หอมข้างในแกงปลานะ
เข้มบ่จ้ะมันเอาไปตำไว้ก่อนตำแล้วมันเจอเข้าจอกแล้วตำมาลังเข้าน้อยนิดเล็กมันก็เสื้อเข้านะเข้าคือเหนียวใช่ปะมันก็แบบจานจานขาวขนาดเฮ็ดแล้วเลยวันนี้ก็ห่อบัดห่อแล้วก็แล้วบัดมายายคือมันว่าจะห่อเฮ้ย
เดี๋ยวจักสามสี่ห่อห่อใบตองมีเท่านั้นก็มัน
สามสี่ห่อบ่
สี่ห่อ อ่าสีขาวขนาดรถ
ห่อละห้าสิบบาท
<laughs>
ห่อโตนะไม่ใช่ห่อเล็กนะ ไปไม่ไปแล้วค่ะเรียน มือตอกทำไมมันอ่อนจังวะ เฮ้ย
ยังมีขาด
มือตอกมันอ่อนขนาดเอง นี่วิธีห่อส้มป่าก็ห่ออย่างนี้ อ้าวต่ออีกใช่ปะ อืม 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 เรียบร้อย ส้มป่า
เดี๋ยวห่อห่อส้มเลยห่อก็ไปหากินข้าวก่อนมันให้ทุกคนเลย มาทุกคนมา นี่อาหารเช้านะ ต้มหน่อไม้นี่ก็ไผ่ไผ่หวาน มีส้มผักเสียนแล้วก็แกงปลา มามาทุกคน ข้าวเช้า
แกงป่ามากินกันเด้อ แซ่บ
ฝนก็บ่เศร้าตกดูหัน คักแล้วฝนตกนั้น
ๆอืม แซ่บขนาดเลย หลัก แซ่บเลย อืม แซ่บ
โอ้แกมมัน อืม การนูฝนตกเสียทุกคนเลย พริกเบิดตัวเลย ก็เลยไม่ได้มากินกับ ผักชีนนี่ พริกว่าเบิดเนี่ยโอ้ยคักนะนี่
แซ่บ
อืม แซ่บบ่ แซ่บ
น้ำมันก็แซ่บ
น้ำมันแซ่บ
ตอนมันแซ่บ
แซ่บทั้งน้ำทั้งตอน ตอนคลิปนี้ค่อยก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้มาทุกคนได้ขอตัวกินข้าวกันวันนี้ ขอขอบใจเบิร์ดทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องมาใจนะเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย